งานงอกอีกแล้วพี่น้อง โอ้ยเป็นเรื่องปวดหัวรอบดึกครับ 20 นาฬิกากับอีก 30 นาทีโดยประมาณครับ ทีมงานรถเกี่ยวติดลมอีกแล้ว บ่ได้เป็นรถเกี่ยวมือดอกรถเกี่ยวเจ้าของ <laughs> สวัสดีและก็ทักทายพี่น้องครับยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบล ดั้มซิ่งทางด้าน YouTube และก็ทางเพจครับกระผมใจอินต้นคนบอกคนจากครับพี่น้อง ทักทายและก็รายงานโตย่ำกลางคืนย่ำเด็กครับพี่น้อง รถเกี่ยวโอ๊ตเจริญการช่างผม ติดลม ผมก็บ่ทันได้ไปฮอดหน้างานดอก ทีมงานขึ้นมาเอารถแมคโครครับ เอา ก็จังว่าเดี๋ยวสิลงไปเบิ่ง ว่ามันเป็นยังไง เอารถแมคโครลงไปดึงกันครับ ขออนุญาตบอกอย่างนี้ว่า เจ้าของนาเนี่ยเจ้าของแปลง อย่าตั๋วกัน อย่าโกหกกัน ว่า หน้า เป็นหน้าปกติ แปลงนี่แหละผมถามข้างๆหน้าบอกว่าเพิ่นเบิกไม่ปีวังหันนี่ โอ้ยเฮาก็บ่ฮู้เนาะ ผมก็บ่ได้อยู่นำจังซี่นะ แล้ววันนี้เจ้าของเอารถไถไปเบิกหน้าใหม่ แล้วก็ มาบอกเฮาจังซี่นะ โอ้ยก็ เห็นใจกันเนี่ยนะครับเห็นใจกันเนี่ย บ่ได้อยากเว้าหลายดอก ขอเจ้าของนาเนี่ยหน้าข่อยเบิกใหม่เด้อจังซั่นจังซี่แต่สิเกี่ยวบ่ จังซี่ยังพอชื่นใจเนี่ยนะครับ ผมถามว่ารถมันตกลมแบบนี้มันเป็นหน้าเบิกใหม่แม่นบ่ผมถามว่า แต่ว่าเพิ่นบอกว่า โว้ยบ่ได้เบิกเด้เพิ่นว่าแต่ว่าถามจากพ่อถามหน้าข้างก็บอกว่าโอ้ยกำลังเบิกว่าหันนี่ ผมมาถามมานี่ปากบ่ออกว่านี่ <laughs> อย่าตั๋วกันพี่น้องอย่าตั๋วกัน มาดูแล้ว เป็นยังไงล่ะนี่ <laughs> โอ้ เดี๋ยว ติดขึ้นไม่ได้ครับ โอ้ ยันเครื่องเลย ไม่ถึงเครื่องเท่าไหร่ เลยแท็กไปหน่อยๆ โอ้นี่ เอาหลุมแรกแห่งปี <laughs> ต้อนรับฤดูกาลปีนี้ครับพี่น้อง 2566 กับหลุมแรกครับ ถามว่าดิ้นจะขึ้นไหมขึ้นน่าจะขึ้นอยู่ แต่ว่าไม่อยากดิ้นครับ แต่ว่าหาดิ้นไปเพื่อนะครับ เพื่อมันบ่ขึ้นเพราะว่าเป็นหน้า ตามที่ผมบอกแหละหน้าเบิกใหม่นะครับหน้าเบิกใหม่ ถามบ่ขึ้นแล้ว <laughs> มันสิเลือกไปกว่าเก่าครับ เพราะว่ารถแมคโครเฮาก็อยู่บ่ไกลเนาะนี่ เราก็เลยทำการเอารถแมคโครมาแล้ว นู่นรถแมคโครผม มีแต่ปลา ได้ล่ะ ยังไงนี่โซ โอ้ไม่อาจจะปลาเขาครับ ปลาเขาปลาเขา ปลากระเรือมอฟ้า โอ้ เอาชัวร์ไว้ก่อนทำไมบอกว่าเอ้ย แต่เอกเจ้าคือบ่ บืนขึ้นเลย ก็ได้อยู่นะครับพี่น้อง คันที่ผม ลุยขึ้นเลยเนี่ยผมก็ลุยขึ้นเลยได้อยู่ดอกแต่ว่า เสียหายน้อยเป็นดีที่สุดนะครับ ในการติดลมในการ ซอยกัน จิบจิบซ้ำนี่ ถามผู้ลงคนว่า <laughs> แต่ว่า เดี๋ยวขออนุญาตย่างลุยปลาเขาไปนี่ปลาเขา อันนี้เราใช้โซ่อู้มีแต่น้ำมีแต่น้ำ
เอาไป ครับเขาครับเขา
เดี๋ยวแป๊บนึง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 ขึ้นเครื่องลำไมโคกัน อู้ ฮะ หาหมองจับก่อน <laughs> มาหาหมองส่วนหมองเสื่องก่อน ไปผมมาสิ เห็นลำคาญนิดหน่อย รถก็เอียงนะครับ หน่อยๆ ว่าย้ำออกจากโซย้ำออกจากโซเนี่ย ไม่มีปัญหาดอกซ้ำนี่โอ้ เอาตัวเดินดึงเข้าไป สบาย ยิบยิบ <laughs> ขึ้นแล้วครับ ด้านหลังยังวะ แหม หลุมแรกแห่งปี สบายเลย <laughs> อุ้ย โดดลงมาตกหลุมไม่ได้กี่ตม โอ้ ตาย จมมันเกือบบูด ก็ โอ้ หมูปลาเขา คือเก่า หลุมประมาณนี้แหละ ไม่มีอะไรเสียหายครับ ก็ จอย เบิกไหม โอ้ มีแต่น้ำครับรองเท้าเปียกหมดเลย <laughs> เอาขึ้นแล้วเรียบร้อยพี่น้อง มองนี้ก็มาบ่ได้คือกันแมคโครมาสุดแล้วเรียบร้อย อันนี้หน้าเบิกใหม่ครับ เมืองสายไฟเด้อ ตามที่ผมบอกว่า ไอ้เรามันรถเกี่ยว คุณก็เจ้าของนา หนึ่งละ เจ้าของนาก็เข้าใจว่าอยากให้เกี่ยวให้ครับ แต่ว่าบอกกันเนี่ย ว่า หน้าเบิกใหม่ นี่แบบนี้เพิ่งนี่แหละ ดูหลุมนะครับดูหลุม โอ้ไม่ใช่มันไม่ใช่ตื้นๆ มันจะไปยังไงอ่ะ ขออนุญาตไปห้อยไหมปัดเข่าไปเลย ขึ้นไม่ได้ ไป หน้าที่พ่ท่านได้เบิกครับ อันนี้ผมต้องหาทางออกใหม่ครับ มาขึ้นทางพี่ โอ้ ตามที่ผมได้บอกแล้วพี่น้อง เฮารถเกี่ยวเฮาก็บ่อยากติดลมเนาะ เจ้าของหน้าก็อยากได้เข้าก็จริงอยู่หรอก แต่ว่าก็น่าสิบอกกันเนี่ย ผมก็ ถามแล้วเนาะ ว่า เจ้า ได้เบิกหน้าใหม่บ่ ตัวกันพ่อแม่ว่าบ่ได้เบิก โอ้ เมื่อยเลย จอดแล้วครับ จอดเรียบร้อย ขาด จนฮอด เครื่องครับ เอา ขึ้นเรียบร้อยครับเอาขึ้นเรียบร้อยครับตามที่เห็นนั่นแหละ แล้วก็ แมคโครกลับแล้วบ้านี้ เดือกแล้วครับ <laughs> โอ้ย เป็นงานแล้วก็ งานเขาจังหน่อย หรือว่าเราเซฟไปก่อนนะครับ ไม่อยากดินแห้งครับ เพราะว่ารถแมคโครเราก็อยู่ไม่ถึงกิโล ประมาณจัก 700-800 เมตรครับเขาก็เลยเอาแมคโครมา เอาขึ้นดีกว่า เอา ก็ประมาณนั้นแหละครับติดบ่หลายหลุมแรก แห่งปีครับเจอกันคลิปหน้าพี่น้อง โชคดีไม่ใช่อำลาพระจากพี่น้องก็เอากัน ผมสิพารถแมคโครกลับขึ้นบ้านแล้วล่ะ <laughs> ไปแล้วครับโชคดีไม่ใช่ครับพี่น้องไปแล้วครับสวัสดีครับ